สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ไอซ์ลูกสาวน้าค่อมเคลื่อนไหวหลังโดนมองแบเงินขอเงินพ่อ งานนี้ทำเอานักแสดงสาวไอซ์ณพัชรินทร์ลูกสาวของนักแสดงตลกชื่อดังอย่างน้าค่อมชวนชื่นออกอาการเดือด หลังจากที่น้าค่อมเสียไปแล้วก็เจอกับคอมเมนต์เชิงลบในเรื่องของเงิน จะว่ายังไงบ้างมาฟังกันดีกว่าค่ะทำไมถึงยังมีคนคิดว่าเรานั่งแบเงินขอเงินพ่อ ทีนี้จะอยู่ยังไงลำบากนะทำไมหน้าตาหนูยังดูเด็กอยู่หรอ พ่อตายแล้วระวังเรื่องเงินกันหน่อย เงินกงสีจะหมดเอา เราคนไทยไม่ใช่คนจีน อย่าพากันผลาญเงินพ่อ คิดอะไรกันอยู่ ทำเอาคุณสามีอย่างแบงค์อธิกิจ และชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ผมหาเงินใช้ส่งตัวเองเรียนมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วครับ ส่วนเมียขอเงินพ่อไม่ได้หรอก เพราะเงินพ่ออยู่ที่แม่เอ๋ งานนี้หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆ และขอให้ไอซ์มองผ่านเรื่องคอมเมนต์ด้านลบแบบนี้ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับไอซ์และครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวเขาเพิ่งผ่านเรื่องเศร้า อย่ามาบั่นทอนกันเลยเนาะ